สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้องมาพบกับช้างน้อยรีวิวทั่วไทยกันอีกเช่นเคย
ตอนนี้ช้างอยู่ที่
อันนี้ บิ๊กซี
พาแม่มาซื้อเลย ซื้อยำแหนม
เหนียมเหนียม
มีข้าวยำข้าวทอด
เหนียมเหนียม
แหนมคุกนะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนด้วยยำมะม่วงปลากรอบ ยำผลไม้รวมกรอบด้วยนี่นะ คนนี้ค่ะ คุณป้ามืออร่อยค่ะ เป็นร้านประจำของแม่เอง คุณป้ามีเมนูใหม่คือยำผลไม้รวมช้างถ่ายเลย
นี่ มีเมนูนะฮะที่กากบาทก็คือหมดแล้วนะ มีสองเมนูแล้วก็มี นี่ฮะ โอ้มีแอปเปิ้ลด้วย นี่ค่ะ นี่ฮะ QR code ก็ได้ เนาะนี่คืออาหารนะ โอ้
อันนี้เป็นยำแหนม ยำแหนมทอด ที่นี่พิเศษตรงที่ว่ามีให้เลือกแหนมสุกกับแหนมดิบด้วย
อร่อยมากเลยนะ
แต่แม่จะสั่งเป็นแหนมสุก เพราะว่าคุณป้าทำอร่อย
อร่อยมากๆเลย
เห็นไหมอันนี้ร้านอยู่ไหนช้างมา ร้านอยู่ที่บิ๊กซีนะคะ อยู่บิ๊กซี เสร็จแล้วบาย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 กลับบ้านครับ กลับบ้าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะคะให้กับช้างน้อยรีวิวทั่วไทยกันอีกเช่นเคยบ๊ายบาย
จู